งมคงแฮ่
งมงายฮะ
แพมแพมขอบคุณครับ
เอ้ยผมมีแถมอีกสักเพลงได้ไหม
ผมความไม่ได้หรอครับ
จัดมา
เอา ดีแล้วครับ ของแผนกไม่ชอบเลย
<coughs>
กระโถนไหมฮะ
อ่า
คืนแล้ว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 
ขอบคุณครับ
คืนแล้วนะคืนแล้ว
ปลายทางที่ฉัน
ได้ฟังเพลงหรือเปล่าคะ
โอ
รอเธอ
อะ
้ยบอดี้
ที่สุด
ไรนะครับ
สแลมเล่นได้
ได้
จบ
ทุกเพลงอ่ะ
ฟังเพลงหรือเปล่า
ตรงนี
อ้ออดหัวอยู่ครับ
จัดไป
้
ไม่ได้ยินเลย
ไปดีเถอะนะคนดีไม่ต้องคิดอะไร เข้าใจว่าวันเวลามันทำให้คนเปลี่ยนไป ฉันก็คงไม่คิดโทษใคร อยู่แล้ว อย่าห่วงเลย อย่าเข้าใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี เวลาถึงวินาทีไปคงหมดความหมาย จะเร็วจะช้ายังไงและเธอก็คงไม่มา เมื่อมันไม่เหลืออะไรเมื่อเธอไม่กลับมาหา ฉันก็คงต้องใช้เวลา ที่เหลือ เพื่อลืมเธอ อยากเข้าใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี คนเราต้องให้รักเพียงใด จะรักเธอเป็นแทบตายก็คงไม่สำคัญ ปลายทางเราต้องแยกจากกัน ไม่เหมือนอย่างฝัน
บอดี้การ์ดมาแล้ว
ขอบใจเธอที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องเข้าใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรับไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ในเมื่อเธอไม่กลับคืนมา ฉันก็ไม่ควรเฝ้ารอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี
เอ้ยบอดี้สแลมมาได้ทุกเพลงเลยอ่ะชอบมากเลยอะ
โอเค ได้ทุกเพลงเลยเหรอวันนี้
ได้เอ้ยมาไม่รู้เหมือนกันบินเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
สักเพลงปะล่ะ
เขาเสร็จกันยังเนี่ยเขารอเราหรือว่ายังไงจักรจี้ว่าไง
ไหนอ่ะเจอพี่ไฝ่แล้วน่ะเอาเจก็ยืนเฉย
เอาเหรอ
เอ้า แล้วก็
ๆใช่แล้วก็
สรุป สรุปว่ารอเราไปโพลใช่ไหม
คุณกีก็มาแล้วด้วย
เอางั้นอีกสักเพลงไหมล่ะแล้วไป
อ้าว ได้หมดได้หมด